พื้นแผ่นดินถิ่นฐานบ้านเรา กลางป่าเขาลำเนาพฤกษ์ไพรธรรมชาติ
โรงเรียนเพียงหลวงสามบ้านเหมืองแร่อีตอง สาขาบ้านใหม่ไร่ป้า ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
ฟ้าฝนเป็นทุน หอมละมุน
ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลปีล็อก กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้น้อมนำพระราชดำริในทูลกระหม่อมหญิง ที่ทรงมีความห่วงใยในปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กในพื้นที่ชนบท ที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดาร เส้นทางการคมนาคมไม่สะดวก การติดต่อประสานงานในพื้นที่ ระหว่างอำเภอและจังหวัดเป็นไปด้วยความยากลำบาก ส่งผลให้ขาดโอกาสในการพัฒนาด้านการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เท่าเทียมกับเกณฑ์มาตรฐานโรงเรียนในชุมชนเมือง
เพียงหลวงพ้องไทย
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการจัดสรรงบประมาณให้ดำเนินกิจกรรม ห้า ยุทธศาสตร์ สิบสี่ มาตรการคือ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การบริหารจัดการ ประชุมนักเรียนผู้ปกครอง เพื่อค้นหาความต้องการก่อนให้การสนับสนุนกิจกรรม ประชุมคณะทำงานระดับพื้นที่เพื่อรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และบูรณาการในการจัดทำแผนปฏิบัติงานโรงเรียนเพียงหลวง กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กในโรงเรียนและชุมชน กิจกรรม การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ผ้ากะเหรี่ยงทอมือ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไม่ให้สูญหายไปจากชุมชน ยุทธศาสตร์ที่สาม การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่หนึ่ง ฝึกอบรมการเกษตรแบบผสมผสาน ศึกษาดูงานโครงการพระราชดำริช่างหัวมัน และโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำกลางชั่วคราวเขากิ้ง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ฝึกทักษะ และส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมที่สอง การฝึกอบรมการทำขนมไทย และอาหารพื้นบ้าน กิจกรรมที่สาม การฝึกอบรมจักสานวัสดุจากธรรมชาติ การจักสานไม้ไผ่ กิจกรรมที่สี่ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสกัดน้ำตะไคร้หอมไล่ยุง ยุทธศาสตร์ที่ สี่ สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อเน้นการส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็ก สร้างประสบการณ์ชีวิต โครงการพัฒนาทักษะด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้เหมาะสมกับช่วงวัย หนึ่ง การพัฒนาสนามเด็กเล่นและทักษะในการเรียนรู้เครื่องเล่นอย่างปลอดภัย สอง การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการเล่นดนตรีวงโยธวาทิต สาม โครงการสานสายใยสัมพันธ์ พ่อแม่ลูก สี่ ชมรมกลุ่ม To be Number One โครงการและกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณจากจังหวัดกาญจนบุรีมีดังนี้ หนึ่ง โครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ฝึกทักษะผ้าฝ้ายกะเหรี่ยงทอมือ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการดำรงชีพ ให้เกิดอาชีพ และรายได้ และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ให้สูญหาย สอง โครงการส่งเสริมแหล่งการเรียนรู้ด้านการเกษตรนอกเวลาเรียน สนับสนุนส่งเสริมผู้ปกครองเลี้ยงหมูหลุมและส่งเสริมการปลูกพืชผักแบบสวนครัว สาม โครงการฝึกอบรมพัฒนาฝีมือช่างปูกระเบื้อง ประสานขอรับการสนับสนุนจากงบประมาณ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาญจนบุรี จัดฝึกอบรมพัฒนาฝีมือช่างปูกระเบื้อง เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน สี่ โครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์ ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ไก่สามสายพันธุ์ จากปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรี สามร้อย ตัว เพื่อให้การสนับสนุนแก่ผู้ปกครองนักเรียน ห้า โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นักเรียนเพียงหลวง จิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เข้าร่วมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ณ วัดประดู่ พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน ยี่สิบห้า รูป องค์การบริหารส่วนตำบลปิล็อกให้การสนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารเสริมแก่นักเรียน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอดีตรองอธิบดีกรมชลประทาน นายวีรพจน์เพี้ยนศรี สนับสนุนเครื่องดนตรีวงโยธวาทิตแก่โรงเรียนเพียงหลวง อำเภอทองผาภูมิ สนับสนุนงบประมาณจัดทำที่เก็บน้ำ โครงการพัฒนาประปา
หน้าที่แห่งนี้ ยังคอยห่วงห่วง คือเพียงหลวงที่ห่วงใย
ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของโรงเรียนเพียงหลวงสาม บ้านเหมืองแร่อีตอง สาขาบ้านใหม่ไร่ป้า ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้น้อมนำพระราชดำริ เพื่อให้เด็กในถิ่นทุรกันดารได้มีคุณภาพชีวิตและการศึกษาที่ดีขึ้นตลอดไป
ของไทย เทียนสองทางสร้างการศึกษาเพียงหลวงจากฟ้า เพียงหลวงของไทย